สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รีแมตช์เดือด พระจันทร์ฉาย vs ดิเบลล่า เปิดศึกรวบบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวต คู่เอกศึก ONE Fight Night 36 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ เปิดโผคู่เอกสุดเดือดของศึก ONE Fight Night 36 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด โดยพระจันทร์ฉายแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวต หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ จะเปิดศึกรีแมตช์กับโจนาธาน ดิเบลล่า แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวตเฉพาะกาล ตัวแทนอิตาลีแคนาดา เพื่อเฟ้นหาราชันเพียงหนึ่งเดียวของรุ่นนี้ ย้อนกลับไปในศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด เมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด พระจันทร์ฉายและดิเบลล่าโคจรมาพบกันครั้งแรก โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวตที่ว่างอยู่เป็นเดิมพัน และแม้จะเป็นการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเพียงครั้งที่สองในชีวิต แต่พระจันทร์ฉายก็สามารถเอาชนะดิเบลล่าที่ไม่เคยแพ้ใครตลอดอาชีพได้อย่างงดงามด้วยคะแนนเอกฉันท์พร้อมขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลก ONE สองกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งแห่งรุ่นสตรอว์เวตอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นพระจันทร์ฉายกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งในศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด และสามารถสับศอกเอาชนะ ที เค โอ เอลิส บาโบซา ผู้ท้าชิงจากสหราชอาณาจักรในยกที่ สี่ พร้อมป้องกันเข็มขัดมวยไทยได้เป็นครั้งแรกในชีวิต พร้อมรับดับเบิลโบนัส หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สามล้านสามแสนบาทตามอัตราแลกเปลี่ยนในขณะนั้นมาครอง ตอนนี้พระจันทร์ฉายที่ไม่แพ้ใครมานานกว่า สอง ปี ทั้งสองกติกา พร้อมกับมาลุยในเส้นทางคิกบ็อกซิ่งอีกครั้ง โดยขอสานต่อฟอร์มสุดร้อนแรงด้วยการย้ำแค้นดิเบลล่าเพื่อรักษาเข็มขัดนี้ให้อยู่บนบ่าต่อไป ดิเบลล่าหลังถูกพระจันทร์ฉายยัดเยียดแพ้แรกในชีวิต ก็สามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ทันที เริ่มจากเอาชนะรุยโบเทลโฮจากโปรตุเกสด้วยคะแนนเอกฉันท์และล่าสุดในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง เมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด ที่ระเบิดฟอร์มขั้นเทพเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือกำปั้นระดับตำนานอย่างสามเอกยักษ์ห้าดาวคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวตเฉพาะกาลมาครองได้สำเร็จ พร้อมส่งผลให้ได้รับสิทธิ์เปิดศึกรีแมตช์รวบบัลลังก์กับพระจันทร์ฉายในครั้งนี้ แฟนๆร่วมเป็นกำลังใจให้กับพระจันทร์ฉายด้วยนะครับ และห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงไฟต์นี้ ติดตามข่าวสารของคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ